คุณผู้ชมครับก่อนที่ขุนพล SCG Muangthong United ของเราจะลงทำการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 5 กับทีมชุนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูสกู๊ปของอาหารการกินของขุนพลกิเลนผยองของเรานะฮะก็ถือว่านักเตะไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะโชคดีนะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนที่ไหนที่ไม่ใช่อาหรับนะครับอาหารค่อนข้างที่จะทานได้และที่สำคัญอาหารเกาหลีในประเทศไทยของเราก็มีร้านค้ามาเปิดเยอะแยะมากมายเลยล่ะครับก็ไม่น่าจะใช่ปัญหาสำหรับนักเตะที่เป็น ชาวไทยนะครับอาจจะมีปัญหาบ้างสำหรับดาโนเซกาโรแลนลินส์นะฮะอาจจะไม่ถูกปากนะครับอาหารแบบนี้แต่ก็ถือว่า อาหารต่างๆที่ นักเตะกิเลนผยองของเรารับประทานนะอยู่ในการควบคุมดูแลของอาซาโค้ชฟิตเนสจอมเฮียบของเรานะครับ และนี่นะครับคือภาพบรรยากาศที่ผมนำมาฝากทุกคนครับ
Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย Let's dancing on the floor ข้างนอกยังคงมีรถเต็มถนน ไม่ต่างอะไรกับคนที่ดิ้นรนด้วยความฝัน ชีวิตมันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยาก ปล่อยใจไปกับเพลง Oh baby baby มาที่ยังไม่สาย Let's breaking out the door Say hi ถ้าขาเธอยังไม่ตาย
เรื่องอาหารการกินก็ดีครับ ก็มีทั้งปลาทั้งหมูทั้งไก่ก็พอกินได้ทุกคนครับ ถือว่าดีด้วยครับอาหารครับผม แต่จะติดปัญหาคือวันที่2มีปัญหาสำหรับพวกเรานิดนึงคืออากาศครับเพราะว่าวันนี้ฝนตก จากที่หนาวอยู่แล้วก็เพิ่มหนาวไปอีกก็ อาจจะทำให้พวกเราลำบากกันนิดนึงเรื่องสภาพอากาศครับผมก็อาจจะจืดอาจจะอะไรนิดหน่อยแต่ก็พอทานได้ครับวันนี้ก็มีพริกมีอะไรมาก็โอเคครับดีขึ้นครับ
ใช้เงินเป็นล้านล้าน ผู้คนเป็นล้านล้าน